อยากรู้ไหมคะจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ทำไมถึงต้องมีระบบ ERP การที่บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็น milestone ที่สำคัญอันนึงเลยค่ะ เพราะว่ากว่าจะทำรายได้ได้ตามเกณฑ์ที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยเราก็ยังต้องมีการปฏิบัติตามข้อกำหนดของตลาดหลักทรัพย์อีกด้วยค่ะ ซึ่งปัจจัยสำคัญนะคะที่จะทำให้ธุรกิจสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยก็คือการบริหารจัดการองค์กรอย่างเป็นระบบค่ะ โดยเฉพาะนะคะเรื่องของข้อมูลค่ะที่ต้องถูกจัดเก็บอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ง่าย เพราะว่าจะช่วยให้สามารถตรวจสอบค่ะ แล้วก็ประเมินผลการดำเนินงานขององค์กรได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะทำให้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถดึงดูดนักธุรกิจมาได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะการเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่จะต้องการการวางแผนแล้วก็การดำเนินงานอย่างรอบคอบมากเลยนะคะ แล้วก็ยังครอบคลุมในหลาย ๆ ด้านค่ะ อย่างเช่น การจัดการความเสี่ยงนะคะ การเงิน การบัญชี และก็การปฏิบัติตามกฎหมายค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดได้อย่างตรงตามมาตรฐานนะคะ แล้วก็ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับบริษัทที่จะต้องการเข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ การปรับปรุงแล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรองรับกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ โดยจะต้องให้ความสำคัญกับปัจจัยต่างๆ ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ค่ะ การบริหารจัดการความเสี่ยงและการควบคุม บริษัทควรทบทวนและปรับกระบวนการจัดการความเสี่ยงให้สอดคล้องกับมาตรฐานของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เช่น การจัดทำแผนการจัดการความเสี่ยงที่ชัดเจน และการเสริมความแข็งแกร่งในกระบวนการควบคุมภายใน เพื่อให้มั่นใจว่าได้มีการจัดการความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยต่อธุรกิจค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ระบบการเงินและบัญชีที่มีมาตรฐาน การพัฒนาระบบการจัดทำบัญชีและการรายงานผลประกอบการเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ บริษัทจำเป็นต้องมีข้อมูลทางการเงินที่แม่นยำและเชื่อถือได้ค่ะ ข้อถัดมานะคะ เสริมสร้างความน่าเชื่อถือของบริษัทค่ะ การยกระดับความน่าเชื่อถือของธุรกิจเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องเน้นมากเลยค่ะ เช่น การตรวจสอบทรัพย์สินทางปัญญา การสร้างรายงานเกี่ยวกับความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจ และปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดค่ะ ข้อ 4 นะคะ การบริหารจัดการข้อมูลที่มีประสิทธิภาพค่ะ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูล จะช่วยให้บริษัทสามารถวิเคราะห์และประเมินผลการดำเนินงานได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง ซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆ ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ การปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมายค่ะ บริษัทต้องเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมาย และกฎระเบียบของตลาดหลักทรัพย์ การปรับปรุงระบบ IT ให้รองรับการปฏิบัติตามกฎหมาย จะช่วยให้การดำเนินงานของบริษัทสอดคล้องกับข้อกำหนดที่จำเป็น เพื่อเพิ่มโอกาสในการจดทะเบียนสำเร็จค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ จะเห็นได้เลยว่าการเตรียมความพร้อมของบริษัทเพื่อเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะต้องอาศัยการจัดการที่มีประสิทธิภาพในหลายด้านเลยค่ะ และหนึ่งในเครื่องมือที่สามารถช่วยให้บริษัทบริหารแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการทำงานได้อย่างรอบด้านนะคะ นั่นก็คือระบบ ERP ค่ะ Enterprise Resource Planning หรือว่าระบบการจัดการทรัพยากรขององค์กรค่ะ ระบบ ERP สามารถเชื่อมโยงการดำเนินงานทุกแผนกภายในองค์กร เช่น การบัญชี การเงิน สินค้าคงคลัง การจัดซื้อและการผลิต ซึ่งการทำงานแบบเชื่อมต่อถึงกันนะคะ หรือว่า Integrated เนี่ย จะช่วยให้ข้อมูลมีความถูกต้อง และสามารถใช้ในการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำค่ะ ให้บริษัทปฏิบัติตามมาตรฐานสำหรับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะคะ ระบบ ERP ยังช่วยสนับสนุนการจัดการบัญชีได้ตามมาตรฐานค่ะ จะช่วยทำให้สามารถปิดงบการเงินได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะคะ ลดข้อผิดพลาดในการจัดการข้อมูลนะคะ สามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ยังมีการควบคุมสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลนะคะ ตามหน้าที่ของผู้ใช้งานค่ะ ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยในการจัดการข้อมูลนะคะ แล้วก็การตรวจสอบการดำเนินงานค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ช่วยให้บริษัทปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมายได้อย่างครบถ้วนค่ะ พร้อมทั้งเพิ่มความน่าเชื่อถือในการเปิดเผยข้อมูลอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดึงดูดนักลงทุน และส่งเสริมความสำเร็จในการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ในขณะที่ระบบ ERP หลาย ๆ ระบบเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะช่วยในการบริหารจัดการองค์กรนะคะ SAP Business One ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นเลยค่ะ เพราะว่าเป็นระบบ ERP ที่เหมาะสมกับบริษัทที่กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เลยนะคะ ด้วยความสามารถการบริหารจัดการที่ครอบคลุมนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นตอบสนองความต้องการเฉพาะของธุรกิจในทุกด้านเลยค่ะ ซึ่งระบบ SAP B1 เนี่ยครอบคลุมฟังก์ชันการทำงานที่หลากหลายขององค์กรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการและบริหาร เป็นการควบคุมการดำเนินงานทั้งหมดขององค์กรค่ะ การบัญชีและการเงิน จัดการบัญชีและการเงินอย่างครบวงจร สินค้าคงคลังและการกระจายสินค้า ติดตามสินค้าคงคลังและกระบวนการโลจิสติกส์ การผลิตและวางแผนวัตถุดิบ ดูแลกระบวนการผลิตและการวางแผนวัตถุดิบ การจัดการโครงการและทรัพยากร บริหารโครงการและจัดสรรทรัพยากร การขายและบริการลูกค้า ติดตามการขายและการบริการลูกค้า แล้วก็สุดท้ายนะคะ การจัดซื้อและการปฏิบัติงาน ควบคุมกระบวนการจัดซื้อและการปฏิบัติงานค่ะ ถึงแม้การจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์นะคะ จะต้องมีการเตรียมพร้อมหลายอย่าง แล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าการมี ERP เนี่ยก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะผลักดันให้องค์กรนะคะ สามารถจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ แล้ว ERP ตัวนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็น SAP B1 ก็ได้ค่ะ หากองค์กรหรือว่าบริษัทของคุณยังไม่มีระบบ ERP ใช้นะคะ หรือว่าต้องการเปลี่ยนระบบใหม่เนี่ย ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษา ZyGen ได้เลยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยพร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลทุกท่านเลยค่ะ หรือว่าจะนัดหมายเข้ามาเพื่อชม demo ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ เพียงคลิกลิงก์ในแคปชั่นค่ะ คราวหน้านะคะ อยากให้เอาเรื่องอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือว่า ERP มาเล่าให้ฟังกันอีกเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องทางของเราได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ